วันนี้ได้กุ้งตัวย่อมๆมา เลยคิดว่าทำทอดมันกุ้งน่าจะดี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะจ๊ะ วัตถุดิบมีดังนี้ ก่อนอื่นนำกุ้งไปล้างทำความสะอาด แกะเปลือกและตีเนื้อให้แตก ไม่ต้องสับนะจ๊ะ กุ้งจะได้เป็นชิ้นๆเวลาเคี้ยว จากนั้นนำกุ้งมาใส่อ่างผสม ตามด้วยมันหมูแข็งบด แป้งข้าวโพด เกลือ แล้วก็น้ำมันงา คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน นำไปหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว นำกุ้งออกมา ใช้ช้อนหรือสกูปตักไอศกรีม ตักกุ้งเป็นลูกๆใส่ในเกล็ดขนมปัง คลุกเกล็ดขนมปังให้ทั่ว แล้วปั้นเป็นก้อน ทำรูตรงกลางนิดหน่อย ทำไปจนกว่าจะครบเลยนะจ๊ะ การที่เราทำรูตรงกลางจะทำให้ทอดมันสุกเร็วขึ้น ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอไฟร้อนได้ที่ ก็ใส่ทอดมันกุ้งลงไป ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ ถ้าใช้ไฟแรงเลย ทอดมันจะไหม้ก่อน ตอนทอดไม่ต้องพลิกบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวทอดมันกุ้งจะแตก พอด้านหนึ่งได้ที่เราก็กลับอีกด้านหนึ่งลง พอเหลืองทั่วกันทั้งชิ้นตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน และจากนั้นจัดเสิร์ฟได้เลย ได้แล้วทอดมันกุ้ง